ยะโฮสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Sweet Dance นะ เมื่อวานอัปเดตมานะคะ แต่ว่าลืม แล้วก็ดิฉันไปลุงลิงข้างนอกมานะคะ ก็เลยไม่ว่างนะคะ ไม่ว่างอ่ะ อุ้ยมาทันทีทันไรเลยเดี๋ยว <laughs> เข้ามาก็ลากกันเต้นเลยล่ะ <laughs> มีของขวัญได้ไหมเนี่ย นี่หายากๆอยู่ อ้าวใครส่งมาอะไรยังไงผ้าไหมกันไกล จุ๊บจุ๊บไปหนึ่งที แล้วก็อะไรอีกอ่ะ ชุดเหมือนกันเลย ใส่ชุดฟรีเหมือนกันเลย <laughs> เมื่อวานอัปเดตมาค่อนข้างเยอะนะ ดูแบบแพรวๆประการตรามากเลย กับผมแล้วอย่างชอบเลยฮะ เขาคุยอะไรกันหรือเปล่านะ อ้าว ยังไม่ได้คุยเลย <laughs> พุตะ อะไรอยู่ แบ่งแบ่ง เอาแบ่งแบ่งเชียร์รู้แบ่ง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  ปะโทไม่แบ่งแบ่งก่อนนะ เข้ามาเต้นเปิดตัวก่อนแล้วค่อยไปดูกิจกรรมใช่ไหมได้ โหมดทิกตายห่าแล้ว โอ้ยน้อย เล่นไม่เป็น มันเล่นไม่เป็นนะเธอ รอบนี้ก็มีไอ้นั่นอยู่นะ โอ้โหไวไวไวแท้ ไวไวไวโพด บอกว่ารอบนี้ก็มีชุดฟรีมาให้อยู่อีกนะ ก็จะมีชุดฟรีมาอยู่ ชอบเล่นโหมดนี้เหรอ ก็พอกดได้อยู่หรอก แต่อีกโหมดนึงคือกดบ่ได้เลยนะฮะ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ได้อยู่ เห็นไหมได้อยู่ อย่าหลงไปกดผิดสีก็แล้วกันนะฮะ ได้อยู่ นี่ไงได้อยู่ ได้อยู่ เริ่มอื่นแล้ว ไวขึ้นไวขึ้นแล้วเหรอ ไวขึ้นหรือคิดไปเอง ไม่หรอก ก็ไม่น่าจะคิดไปเองแหละ มันอาจจะไวจริงๆก็ได้ ไวไปไวมาเริ่มลายตาแล้วฮะพ่อคุณ ไอ้ชะ ดี เยอะไปไกลเราไม่หลุดด้วยอะ <laughs> และดูภูมิใจ ภูมิใจมากแม่ เพลงอะไรไม่รู้ว่าเขาเอามาเมื่อกี้ อย่าให้หลุดนะ หลุดนี่ล่วงปู้เลยนะ ล่วงตูดกระแทกพื้นเลยนะ แวบชวบชวบ เกือบไปแล้ว ฉันเกือบกดผิดทาง ฮึบฮึบฮึบ เอ้ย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  เริ่มเลื่อน ลายตาครับ ลายตา นับจังหวะกดดีๆได้อยู่เห็นไหมไอ้ยะ เป็นไปได้จังได ทุกอย่างมันเกิดขึ้นไวมากเลยทุกคน มันเกิดขึ้นไวมาก <laughs> มันเกิดขึ้นไวที่สุด ท่าทางคู่ ส่งดอกไม้ให้เพราะว่าเฮ้ยไม่มีหมดแล้วอะส่งจุ๊บก็ได้ เพราะว่าไอ้นั่นหมดแล้วอะครับ เพราะว่าของขวัญหมดแล้วอะ หนีก่อนหนีก่อนเด้อหนีก่อนเด้อหนีเลยเด้อบ๊ายบาย <laughs> เขาเขียนอะไรไว้ไหมอ่ะ นี่ไงหรือเปล่า ปวดมือ <laughs> มีความ แล้วก็อะไรอีกเกาะอ๋อกิจกรรมยังไงล่ะ เนี่ยยังสวยเลยนางฟ้าตกสวรรค์ ร้องไห้น้ำตาเป็นสายเลือด สวยเกิน เมื่อวานเข้ามาดูลืมยังไม่ได้ดูไอ้นี่เลย เข้ามาให้ดูผ่านๆเฉยๆ ตรากุหลาบเทวดาตกสวรรค์ รองเท้าลำลองพรีวิวเป็นชุด ก็ยังสวยอยู่ดีป่ะ สวยมากอ่ะ อันนี้คือโปรไฟล์ใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็นคาถา ดาบชัดๆ กระบี่ก็มา อันนี้คือ หินไว้แรกเหรอ อันนี้คือที่นั่ง โอ้ my god น่าจะใส่เข้ามาเพื่อแบบว่าต้อนรับฮาโลวีนไง เป็นไง ฟึ่ง โอ้โห ปีกสวยสุด ปีกเธอ ปีก เอ้า แต่ชุดล่างปีกสีขาว แต่ว่าปีกจริงๆเป็นสีดำ ของผู้ชายก็หล่อนะ เนี่ย หน้าตาคือแบบ ดูหน้าตานี่สิ เฮ้ย สวยว่ะ เฮ้ย ทุกคนจดจำหน้าตานี้ไว้ <laughs> จดจำหน้าตาอย่างนี้ไว้นะ <laughs> ทรงผมเหรอ อันนี้ไม่หาไม่ได้อะ มงกุฎก็หาไม่ได้ด้วย หายาก ทำยากด้วยแหละ ฉันรู้แล้วว่าฉันจะทำยังไง แล้วก็อะไรอีกวะ แล้วก็กดฟรี โอ้ย ร้านเย็บผ้านะคะ เซตนี้ไปเลย รองเท้าน่ารักอ่ะ นี่คือชุดฟรี ทำทันไหมเนาะ แต่ละอันคือเยอะมาก อ๋อ ลูกชายฉันทำไมขี่อย่างนั้นล่ะลูก น่ารักอ่ะ อันนี้ก็น่ารัก โอ้ย ทำไม่ทันแน่เลยอ่ะ อุ๊ยแมวดำอยู่บนหัวอันนี้ก็สวย อันชุดก็สวยแต่ใช้เยอะมากเลยอะ เนี่ยชุดก็อย่างสวยเลย เฮ้ย สีชมพูครึ่งหนึ่งชมพูชมพูครึ่งหนึ่งดำเหรอ อ๋อยา วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ววะ สั่งฟรีทันไหมอะ <laughs> อุ้ย ชุดนี้มันหาง่ายอยู่เด้อ เดี๋ยวลองดู ว่าวันนี้วันอะไร อันนี้เป็นเทศกาลดนตรีนะคะ อันนี้ก็สวยเหมือนกัน เอฟเฟกต์ทั้งนั้นเลยชอบความที่แบบว่ามันเป็นชุดฟรีแต่ว่ามีเอฟเฟกต์อะชอบ จุด มากๆนะจุดนี้แล้วก็ชุดลูกๆหลานๆ ชุดลูกแบบอ๋อน่ารักนะคะ แล้วก็จะกดไปกดสุ่มไปนะคะมีแค่นี้แหละเอ้ย โอเคกิจกรรมนี้ผ่านไป ต่อไปแลกรับเติบโตอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้คือแบบคุ้มจัดๆฉันก็ยังไม่ อยู่ดี <laughs> เฮ้ยหรือว่ากิจกรรมนี้จะจัดดีวะ เฮ้ยน่าสนอยู่เนาะ เท่าไหร่วะ <laughs> เขาให้เต็มเท่าไหร่นะ อันนี้มันต้องทำยังไงนะซื้อเหรอ แพ็คซื้อใช่ไหม เท่าไหร่อ่ะ <gasps> 325 บาทเลยทุกคน <laughs> ฉันอยากจะกรี๊ดจังเลยแต่ฉันก็อยากจัดนะมันเป็นเทศกาลที่แบบฮาโลวีนอะเธอแล้วแบบว่านะ เอาเป็นว่าเข้าใจตรงกันนะคะ <laughs> อันนี้ยังคงเหมือนเดิมนะคะนี่จำกัดการซื้อเป็นไข่มาใหม่เนาะ เดี๋ยวค่อยไปดูกันแล้วก็มีทูตแสนหวานมานะคะ ชุดทูตแสนหวานก็เอฟเฟกต์เหมือนกันค่ะเอฟเฟกต์ตลอด เฮ้ย ไม่นะ เราลืมเก็บอันนี้ไว้แลกอ่ะจบแล้ว จบที่สุดเลย ไม่เป็นไรเก็บรอบนี้น่าจะทันหรือเปล่าต้องทำทุกวันแล้วล่ะ ขอร้องอย่าเพิ่งให้ฉันขี้เกียจตอนนี้นะคะ <laughs> ต้องเก็บทุกวันใช่ไหมมันต้องใช้เยอะไหมอ่ะ อุ้ยเยอะอยู่เด้อ รวมๆแล้วเท่าไหร่เนี่ย35 กับ 10เหรอ อันนี้10 10 10 10 45 50 หืม 55เหรอ ฉันนับเลขฉันไม่เคยมั่นใจในตัวเองว่าฉันนับถูกสักทีอันนี้ครบแล้ว อันนี้ครบแล้วเย้ จะได้สุ่มแล้วแหละทุกคน ลองสุ่มนะคะว่าจะได้อะไร ชูวิงชูวิงชูแวมแบบปุ๊บปั๊บวิปุ๊บปั๊บปั๊บ จ้า <laughs> ได้ดีกว่านี้ไม่ได้แล้วใช่ไหม บิงโกก็น่าจะเหมือนเดิมป่ะ ใช่ได้ยังเหมือนเดิม กิจกรรมแตรมานะคะ เมื่อวานทำเสร็จไปแล้วแต่ยังไม่รับของไง วันนี้ก็เข้ามารับของแบบว่านะ ดูพรีวิวซะก่อน อันนี้ก็มีเอฟเฟกต์เหมือนเดิม ชุดสวยจังเลยตัวเธอ แดงดำ กิจกรรมเริ่มแบบเยอะๆยุบยับ แล้วก็อันนี้ถุงสุดคุ้มนะคะ อันนี้อุ้ยกุหลาบ เอาไปสุ่มใช่ไหม อันนี้เหมือนเดิม ฉันยังไม่แบบว่า อื่นๆอยู่เลย อันนี้คืออะไรกางเกงเหรอ เฮีย รอบที่แล้วก็ดูไปแล้วไม่ใช่เหรอวะ หรือยังไม่ดู หรือดูไปแล้ว ดูไปแล้ว น่าจะดูไปแล้วแหละ แต่ว่าลืมไง ร้านเย็บผ้านี่มันมี เดี๋ยว อ๋อ นี่ไง เราว่าเราจะสร้างชุดก่อน สร้างชุดก่อนแต่ใช้เยอะมาก ออนไลน์ แล้วก็ กดไลค์ก่อนเริ่ม แล้วก็ ทำการท้าดวลบอสเรา4 2ครั้ง ให้มาน้อยอย่างนี้มันจะทันไหมเนี่ย ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดวันที่8เหรอ อีก2อาทิตย์ใช่ไหม ก็น่าจะทันอยู่มั้ง ถ้าทำทุกวันนะ สวัสดีจ้า ว่าไง ดีจ้า ดีจ้า แล้วก็ ไอเทมหมอ นี่ไง ไปดูไข่กันเถอะ นี่ไง ไข่นี้ไงล่ะ แล้วก็ไข่นี้ด้วย อู้ ฉันอยากจะบอกว่าไข่เนี้ย ฉันคุ้นๆนะ อุ้ยดูผู้ชายบ้าง ไอ้ย่า พ่อหนุ่มเทพจัด เอามันชูมไม่ได้เหรอ นึกว่าชูมได้ กำลังจะชูมเลย อุ้ยอย่างเท่ เท่โพด อุ้ยดำมืดมาเชียวพระคุณ หาเงิน วุ้งวิ่ง วุ้งวิ่ง ถ้าผู้ชายเป็นยังไงตัวนี้ ผู้ชายท่านั่งอย่างเท่เลยอะ ทำไมผู้หญิงไม่นั่งเท่อย่างนี้บ้าง อันนี้ยังเหมือนเดิมนะ ท่านั่งเท่เกิน เท่เกิน แล้วผู้หญิงอะ ผู้หญิงก็เป็นซอมบี้นะฮะ ฉันว่าจะมีสีชุดบ้าบออะไรอะ สีผิว ว่ามีอยู่นะ นี่คืออะไร ดูคู่เหรอ อ้า แยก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 ยังไงล่ะ เฮ้ยพวกเธอมันมีเอฟเฟกต์คู่ด้วยว่ะฉันเพิ่งรู้ฉันเพิ่งเห็นเอามีแค่นั้นเหรอ มีแค่สองอันนี้ด้วยนะใช่ไหม อ๋อ story มีแค่สองอันนี้มีสองอันอะไรล่ะมีอันเดียว เฮ้ยน่ารักดูอีก <laughs> ตอนที่ยังเป็นคนใช่ไหม ตอนที่ยังเป็นร่างคนอยู่ แต่พอตายไปแล้วก็ยังคงอยู่ด้วยกันนะคะ ดูดิ น่ารักอ่ะเอ้ย story แหม่ไม่กดดูไม่รู้นะเนี่ย ตายแล้ว อืมเออไปไม่เป็นเลยอืมเออ โอ้อันนี้มีเกลือว่ะ มีเกลืออยู่นะ ไม่มีเกลือเปล่า เอ๊ะมันน่าจะมีหน้าตาไม่ใช่เหรอวะอันนี้น่ะ โอ้ หน้าตานกแก้วน่ะ อย่างสวยเลย หรือว่าตัวนี้วะ ไม่ตัวนี้เป็นหน้าตาอย่างนี้ เหมือนไฟช็อตนิ้วมือ อันนี้เป็นท่าทางเดี่ยว ว้ายอะไรกันครับเนี่ยอันนี้เป็นสีผิวใช่ไหม โอเคตามนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวขอไปส่องกระเป๋าตัวเองก่อนว่ามีอะไรมาใส่ไหม เฮ้อเฮ้อเฮ้อ ใส่เป็นชุดนี้ไปแล้วนะคะ แล้วก็ไอเทม ประดับไม่มีว่ะมีเป็นอันนี้โอ้โหสีอย่างนี่ อ้าวไม่มีเหรอ เอ้าจำได้ว่ามีไม่ใช่เหรอวะ ไม่มีเฉยเลย เป็นสีเหลืองเอ้ยไม่ใช่สีเขียวไปไหมแล้วเป็นสีนี้ดิ น่าจะจำสลับกับสีนี้หรือเปล่าเอาสีนี้เนาะ <laughs> เขียวมาเลยอะ ซอมบี้เดี๋ยวซอมบี้มันจะอืดแล้วปะเนี่ย เอออันนี้ก็ได้อยู่เดี๋ยวเอ้ย ลองใส่เป็นธีมสีดำดิ สีดำอะสีดำ ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นแล้วกันเนาะ <laughs> มันได้แค่นี้ของมันมีแค่นี้ฮัลโหล ปีกโอ้โหปีกก็มีแค่นี้อะแค่นี้แล้วกันแค่นี้ก็แค่นี้เฮ้ย <laughs> ไม่แน่นอน อันนี้เพลงใหม่หรือเปล่าอ่ะ น่าจะหรือเปล่า น่าจะเพลงใหม่นะ โอเคนะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ สำหรับใครที่จะฟาร์มก็รีบๆนะคะ ถ้าพลาดไปเราก็เสียดายเด้อ ก็น่าเสียดายอยู่แหละ โอเคก็วันนี้ก็หมดเพียงเท่านี้นะคะ ไปแล้วขอบคุณคนที่ติดตามและรับชมนะคะ บ๊ายบาย ไปฟาร์มของต่อแล้ว